สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาสรุปผลของการใส่โนคะนาโน พืชเข้มข้นนะครับ ของที่อ้ายเพิ่นที่ว่ามาจากหน้ายุ่งนะครับ เพิ่นมาแนะนำไว้วันนี้มาสรุปให้ เบิ่งนะครับภายหลังที่ผมใส่มา1 อาทิตย์นะครับ ก็คือ สิ่งแรกที่เห็นนะครับ ที่ยาเร่งน้ำยางที่ผมใส่ประจำมันใส่เฮ็ดบ่ได้ คือยางต้นนี้มันกรีดบ่ออกครับ กรีดบ่ออกผมเจาะแล้วผมก็ท่ายาแล้วก็มันก็บ่ออก แล้วก็มาใส่ของอ้ายเพิ่น มันออกจนถึงปานนี้เลยครับ อันนี้มีดแรกนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มาต้นที่ ทุกคนเบิ่งก็ขอขอบคุณนะครับที่ว่ามีคนสนใจหลาย ผมเลยมาเฮ็ด สรุปแต่คือ ออกครับ นี่ ปกติสองมีดผมช่วงแรกได้หน่อยกว่านี้ครับ ได้หน่อยกว่านี้ อันนี้คือต้นที่เพิ่นสมบูรณ์แต่ว่าเพิ่นออกบ่ดี เพิ่นสามารถเฮ็ดให้น้ำยางออกดีแล้วก็ ยางเข้มข้นเปอร์เซ็นต์ยางดีครับพร้อมครับ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ